จ้ำไข่ต้มป้อน โอ้ย จั่งแม่นวาสนาดีเนาะกี้เอ้ย ให้คนป้อนกินคำคำ อยากได้อะไร กี้อยากได้อะไร หืม หืม กี้อยากได้อะไร อันนี้ก็คืออาหารหมานะคะเนี่ย ไก่กับไข่ ข้าวเหนียวค่ะ ต้องป้อนด้วยนะคะ เป็นคำๆ เลยค่ะ
หมาเทวดาค่ะ หมาเทวดาค่ะ ไก่ลูก ไก่
หมาคนก็เอาไปแล้ว
อร่อยไหมลูก
หมากับคนก็หน้าคือกันเนาะ
ถ่ายตอนจ้ำเขาได้ไหม
จ้ำ
จ้ำเบ๊ะ จ้ำเบ๊ะ โอ้ย บักหลาหิวข้าว
กินข้าวกับไข่ต้ม ข้าวเหนียวไข่ต้มนะกี้น่ะ แซ่บ
ไข่พะโล้ อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ ไก่ไก่ป้อน
เอาไก่ด้วย เอาไก่ด้วย
เอาไก่ด้วย ไก่ด้วย แซ่บ เฮ้ย รอตั้งนานเพิ่นว่า แนมแนม อ้าม แซ่บ
หิวข้าว
มองหน้าคนอีก
โอ้ย หิวข้าว วันนี้หนูกินข้าวดึก หนูหิวข้าวครับ
ข้าวกับไก่พะโล้กับไข่ต้ม ข้าวเหนียวนะกี้นี่ โอ้ย โชคดีจังเลยมีคนป้อนเป็นคำๆ เนาะ
เทวดาของแม่ เทวดาของแม่ ลูกค้ำลูกคูณ ลูกค้ำลูกคูณ
ไก่ด้วย เคี้ยว เคี้ยวแรงๆ เคี้ยวแรงๆ บักหล่าหิวข้าวโอ้ย หิวข้าว
จำไข่ต้มป้อน โอ้ย จังเป็นวาสนาดีเนาะกี้เอ้ย ให้คนป้อนเค็มคำคำ คนป้อนเป็นคำคำ กินในมือเลยนะเนี่ย
กินข้าวด้วยกินข้าวด้วย กินข้าวด้วย
ถ้าให้กินเองนี่ก็ไม่กินเหรอ โอ้ยเนาะ กินทั้งไก่กินทั้งไข่เลยเนาะ แซ่บ
ปลาหนูยังอยู่เลยนะปลาหนูอะยายเก็บปลาไว้
มายายติ๋มกินมะม่วง เออคายใส่คนนี้เนาะ กินลูกกินนี่ มะม่วงมันหลายกินซอยกันให้มันเบิด <laughs> โอ้ยเนาะ มากินมะม่วง มามา กินลูกกิน กินช่วยกันให้หมดนะคะ โอ้นะครับ <laughs> ลืมข่าวว่าสัน กินให้หมดกี้ เออ โอ้ย กินกินลูกกิน โอ้ย มายายติ๋มกินมะม่วงพี่น้อง กินนี่อ่ะ กิน อ่ะ ล้างมือก่อน